สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินและความรักกันใน สิบหก สิบหก เมษายนถึง สิบหก พฤษภา เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะเหลืออีกสามราศีมีคนมาถามว่าอาจารย์ไม่ทำราศีนะนะทำค่ะทำอยู่ทำอยู่ทำทุกราศีแล้วค่ะ แต่ว่ายังทำไม่เสร็จนะจ๊ะอ่ะมา มากันที่ราศีพิจิก พิจิก พิจิกนะคะ สิบหก เมษาถึง สิบหก กุมภาเรามาดูการงานเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไรในเดือนนี้ นะคะ วันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้วดูแบบตะวันตกได้ ดูแบบไทยได้ ถ้าคุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ ก็ดูได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ โอเคไหม มา ราศีพิจิก ช่วงนี้มีเกณฑ์ของการเดินทางไหม การทำงานที่ต้องใช้การเดินทางบ่อยๆ เอ่อ การการเดินทาง ความช่วยเหลือ ไปทำบุญเหรอคะ ไปทำบุญมาไหม ไปทำบุญทำทาน ไปทำบุญทำทาน อืม มีความเครียดในเรื่องของการทำงานอยู่นะ งานหนักงานเหนื่อยงานเยอะ ภาระที่แบกรับเยอะอยู่นะพิจิกนะ อ่ะ โอเคมา ภาระที่แบกรับมีเยอะอยู่นะ อ่ะ ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ หกดาบ ทักช่วงนี้เนี่ย คุณอาจจะเจอเรื่องยุ่งยากลำบากใจ หรือมีเรื่องไม่สบายใจ หรือมีปัญหาใดๆก็ตามเนี่ย หกดาบมันหมายถึงการที่คุณจะ รอสถานการณ์สักนิดหนึ่งปัญหาเนี่ยมันมีทางออกแน่ๆ นะคะ มันปัญหามันต้องใช้เวลาในการแก้ไข เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆตอนนี้เนี่ยมันอาจจะล่าช้าสักนิดหรือมันยืดเยื้อไปสักหน่อยก็ให้ดูให้อดทนรอเอานะคะ มันเป็นจังหวะเวลา ที่อาจจะไม่เร็วนัก แต่มันไม่ได้ดั่งใจเรานะคะ เรื่องราวบางเรื่องมันอาจจะยืดเยื้อกว่าที่เราคิดนะคะ ลักษณะแบบนั้น การเงินในช่วงนี้ปัญหาต่างๆมันทยอยคลี่คลายแล้วค่ะ มันจะได้รับการขจัดปัดเผา แต่ต้องรอเวลา ถ้าหากรอเงินหรือค่าผลตอบแทนใดๆ ในไม่ช้าก็จะได้ แต่มันเกิดความล่าช้า เกิดความติดขัด อ่า ลักษณะแบบนั้น งานเนี่ยหลายๆอย่างนะ การงานเนี่ยก็ยังคงทำให้คุณรู้สึกว่ามัน มันหนักมันเหนื่อย มันหนักมันเหนื่อยมันเยอะและการทำงานที่ต้องใช้การเดินทางเนี่ย บางทีเราก็คิดว่า เรามันเงินที่ได้กับงานที่ได้มันสมเหตุสมผลหรือไม่ บางทีคุณก็เกิดความเหนื่อยล้า เกิดความเบื่อหน่าย บางคนมีโอกาสจะมีคนมาขอความช่วยเหลือก็ได้ มาหยิบมายืมเงินหรือคุณอาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครบางคน ภาระมีแบกรับไปเยอะนะ ภาระที่มีแบกรับไว้หลายอย่าง บางคนกำลังมองหางานใหม่ๆในเดือนนี้เป็นโอกาสสำคัญในการมองหาอะไรใหม่ๆหรือเปลี่ยนมุมมองในความคิดสักนิดหนึ่ง บางสิ่งบางอย่างบางครั้งมันต้องรอเราเร่งรัดอะไรไม่ได้อะเออมันจะแบบเออต้องได้ตอนนี้ต้องได้เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ยังต้องรอไปอีกแต่มันจะคลี่คลายไปแน่นอนช่วงนี้มันเป็นความรู้สึกของคุณอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่คุณคิดมากคิดหนักคิดเหนื่อยคิดเยอะแยะเลย ความคิดเนี่ยมันทำร้ายคุณมากๆเลยนะบางทีเราก็รู้สึกคิดแล้วมันบั่นทอนตัวเองก็อย่าไปคิดมัน มันเป็นจังหวะของคนเราทุกคนนะคะมันอาจจะอยู่ในช่วงจังหวะของความเหนื่อยล้าความอ่อนแออะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง ตอนนี้ถ้าอยากจะหา เรียกว่า ถ้า ถ้าอยากจะหาคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลก็มีเข้ามานะมีเข้ามาไม่ขาดหรอกเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องรออืม ทิศทางความภาวะคนคนตัวคุณเองอะต้องอดทนกับปัญหาหลายๆอย่างปัญหาความเหนื่อยล้าปัญหาเศรษฐกิจ หรือปัญหาแบกรับเรื่องต่างๆไว้ เอ่อคุณจะได้รับคุณจะได้รับความช่วยเหลือนั่นแหละอืม จะได้รับความช่วยเหลือ บางคนอาจจะได้ทำงานแบบงานฟรีงานที่ไม่ได้เสียตังค์หรือบางคนไปทำงานพวกจิตอาสาหรืองานสาธารณประโยชน์ก็ได้นะคะช่วงเป็นช่วงจังหวะแห่งเวลาการทำความดีการไหว้พระขอพรการทำบุญเพื่อให้จิตใจขจัดจิตใจที่มันเศร้าหมองหรือใจที่มันแบบ บางทีเราเหนื่อยแล้วเราคิดเยอะอะเราคิดเยอะเราคิดมากเพราะเราเกิดความเหนื่อยล้าอะไรก็ถาโถมเข้ามา ใจเย็นๆนิดนึงบางครั้งมันไม่มีอะไรที่ได้มาแบบ แบบบางครั้งมันไม่ง่ายมันไม่ง่ายต่อการที่เราจะได้อะไรมา ถ้าถ้าเครียดมากๆก็อยากให้เดินทางสักนิดไปพักผ่อนหย่อนใจไปทำบุญไหว้พระทำสังฆทานเพื่อชโลมจิตใจตัวเองนะเออบางทีการเราคิดน่ะมันก็ไม่มีทางออกอะไรใช่ป่ะมันเหมือนโอกาสมันยังไม่มาถึงอ่ะแต่พอมันมีโอกาสอะไรที่มาถึงเราก็จะจะไปได้กับชีวิตของเราเองอ่ะช่วงนี้คุณคิดหนักเลยนะคิดมากกังวลใจหลายๆเรื่องเรียกว่าเซนซิทีฟมากเลย บางคนอาจจะอยากอยู่คนเดียวเงียบๆไม่อยากพูดกับใครไม่อยากพูดกับคนข้างๆ <laughs> แต่จริงๆหาพื้นที่หน่อย หาพื้นที่ให้คุณได้ระบายค่ะ เอ่อได้ระบายได้ระบายความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยอืม ปัญหาเรื่องของการทำงานเนี่ยอย่างที่บอกมันเหนื่อยมันเยอะมันหนักหน่อยมันแบกรับเยอะก็ต้องหาคนระระบายความรู้สึกของคุณสักนิดนึงเพื่อจะผ่อนหย่อนคลายการทำงานเนี่ยมันโอเคอยู่นะแต่ว่าจิตใจคุณไม่มั่นคงเองแหละ คุณเป็นคนเก่งเชื่อเหอะคุณเป็นคนเก่ง คุณจะทำงานได้ออกมาได้ดีมากๆเลยอะช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่จิตใจคุณรู้สึกเหงาเศร้าเป็นพักๆรักเป็นทีเทอารมณ์นั้น บางคนไม่อยากคุยกับใครนะอยากแยกตัวออกมาอยู่ในโลกของตัวเองไม่อยากคุยกับคนโน้นไม่อยากเข้าสังคมอ่ะ เขาเรียกว่าไม่อยากเข้าสังคมมีโลกส่วนตัวมากกว่าปกติหรือว่าการอยู่ตัวคนเดียวเพื่อให้คุณได้ขบคิดหรือการแก้ปัญหาต่อตัวคุณเองได้เหมือนกันจริงๆก็ดีนะบางครั้งคนมันเยอะไปมันวุ่นวายไปอย่างเงี้ยเราก็ทำให้จิตใจเราไม่ค่อยดีอยู่กับตัวเองนะจ๊ะอืม เรื่องของความรักความใคร่ช่วงนี้นะคะคุณอาจจะต้องห่างกับคนรักก็ได้เดินทางไกลนะอาจจะห่างจากคนรักหรือว่าต้องห่างกันเพราะภาระหน้าที่มันทำให้คุณเหงาแหละอย่างที่บอกทำให้คุณคิดมากหรือคนรักคุณเขามีภารกิจเขามีหน้าที่อะไรเงี้ยเขาไม่ติดต่อเรามาเราก็เออเกิดความน้อยใจเกิดความรู้สึกว่าเอออยากจะมีคนมาอยู่ใจอะไรเงี้ยเออประมาณนี้ ความรักเนี่ยดูแล้วไม่เด่นชัดในความรักสักเท่าไหร่จิตใจคุณมันดูดูมีความเศร้าหมองนะ ดูมีความเหงามีความเศร้าหมองเกินกว่าที่คนอื่นจะเข้าใจเรียกว่าอย่างนั้นเออ มันไม่ค่อยสบายใจนักในช่วงเนี้ย มันมันสถานการณ์มันอยู่ที่แบบ ไปหาอะไรทำร่วมกันบ้างปะกิจกรรมหากิจกรรมทำหาเวลาเป็นส่วนตัวสักนิดสักหน่อยนะจะทำให้ความรักมันฟื้นฟูขึ้นมาดีนะยิ่งอยู่คนเดียวบางทีก็คิดมากเกินไปน้อยใจว่าคนรักไม่ดูแลอะไรอย่างเงี้ยหรือในบางคนอ่ะมีเกินมีการแบบอยากเลิกอ่ะอยากเลิกจากคนรักหรืออยากเดินออกมาอยู่เงียบๆอะไรอย่างเงี้ยอยากห่างกันสักพักนึงก็ได้นะก็เป็นหนทางที่ดีสำหรับตัวคุณเองเพราะว่าบางครั้งตัวเราเองเจอปัญหาหนักๆหลายๆอย่างรวมกันผสมผสานกันอ่ะมันทำให้คุณอ่อนไหวได้ง่ายเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวว่าเออลมเราไม่ดีงานเราก็เยอะแล้วมาเจอคนรักมาคุยกันแล้วไม่เข้าอกเข้าใจก็ถอยออกมาสักพักหนึ่ง มีความห่างพิจิก ดูแล้วมีความห่างไกลจากคนรักเพราะคุณคิดมากหรือบาหรือบางคนพยายามตั้งอกตั้งใจ ตั้งใจที่จะห่างจากคนรักนะปรับ balance อารมณ์สักนิดหนึ่งนะจ๊ะความรักไม่เด่นชัดนะ ไปที่คนโสดกันคนโสด Two of Cups มีคนรักมีคนเข้ามา มีคนเข้ามาเยอะแต่คุณไม่เอาอ่ะคุณอยากจะได้คนที่ฮิวใจหรือคนเก่าๆมากกว่านะ เอออารมณ์ประมาณคุณกับเป็นคนหน้าตาดีนะหรือไม่คำพูดก็ดีดีบางคนหน้าตาไม่หล่อไม่เหลาไม่สวยแต่ว่ามีเสน่ห์ในตัวเองและคุณมีความลับเยอะนะ ความลับที่ซ่อนเร้นบอกใครไม่ได้คุณอาจจะมีปัญหาที่ไม่สามารถพูดได้บอกได้ระบายกับใครได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากอยู่เงียบๆคนเดียวอารมณ์ของคุณคือการอยู่เงียบๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองคนเข้ามาก็ไม่อยากใส่ใจนักแต่คนที่คุณรักคุณอยากให้เขาใส่ใจคุณโอเคไหม เอาไปก่อน คนรักมันมีเข้ามาแต่คุณไม่เอาหรอกพูดจริงคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณไปดีลกับคนที่เขาเก่งเขามีความรู้มีความสามารถมันเกิดโอกาสของการหยุดนิ่งเบรกพักหรือห่างกันสักพักหนึ่งหรือพยายามที่จะมองความเป็นจริงค่ะ บางคนพยายามมองความเป็นจริงอยู่ พยายามมองความเป็นจริงอยู่ว่าความเป็นจริงนั้นมันคืออะไรหรือว่ามองดูว่าถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันไปไม่ได้มันไม่ดีคุณอาจจะอยาก อยากอะไรอยากออกมาจากความสัมพันธ์นั้นแต่คุณออกมาได้แล้วหรือยังหรือการออกไปแล้วกลับมาหลายๆครั้งหลายๆหนเนี่ย มันแน่ใจไหมว่าคุณอยากจะจะจบจริงๆเออแต่คุณรู้กับสถานการณ์ที่เราอยู่กันเนี่ยเราไม่สามารถไปต่อได้นั่นแหละอารมณ์นี้นะจ๊ะอืม รักสามเศร้าเราสองสามคนรักสามเศร้ามีเรื่องบางเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้คุณรู้สึกเสียอกเสียใจเขาเสียใจคุณหรือคุณเสียใจเขาก็ได้นะคะ แล้วหมางเมินต่อกันค่ะเป็นความรู้สึกที่ใครบางคนอยากเริ่มต้นใหม่กับชีวิตแล้ว บางทีอยากเขาบางทีอาจจะเป็นลักษณะของการอยากเริ่มต้นใหม่กับตัวเองหรือบางคนอาจจะแบบเอ้ยกลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้ไหมอะมาปรับความเข้าใจ มีอะไรมาพูดมาคุยกันก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นลักษณะแบบนั้นป่ะ อยู่ในอารมณ์ของคนที่แบบเออพักก่อนนะเบรกก่อนนะอืม พักก่อนนะเบรกก่อนนะเรากลับมาดีกันให้อารมณ์ดีๆเรามาพูดคุยกันได้หรือเปล่าอืมนะจ๊ะอารมณ์นั้น อ่ะ คนที่คุณรักคนที่คุณดิวคนที่คุณคุยด้วยคนที่คุณมีใจคนที่ความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม เรามาดูในความคิดของเขาซิว่าเขาคิดอะไรกับคุณนะตอนนี้ค่ะ เขาคิดยังไงกับเรา เขาคิดยังไงกับเราคนที่เรารักเนี่ย ช่วงเนี้ยเขามองเรายังไง <coughs> เขาจะเอายังไงกับเราต่อ เขาคิดยังไงกับเรา The Star <coughs> บางคนอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ที่หาเหตุผลกันไม่ได้หรือเกิดความขัดแย้งกันเกิดการ จบกันไปหรือไม่พูดไม่คุยกันแล้วมีความตั้งใจที่จะจบเขาคิดยังไงกับเราเหรอเขาอยากกลับมาแหละหลังจากที่ถ้าเราทะเลาะกันไปเกิดเรื่องราวแล้วในความรู้สึกของเขาเขายังอยากกลับมาแต่เขาเหนื่อยเกินไปค่ะ เขายังอยากกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เขาอยากให้เราสองคนปรับ balance อารมณ์ให้มันใจเย็นก่อนแต่ว่าอยากกลับมานะ ถ้าคุณทะเลาะกับใครสักคนหรือบอกเลิกกัน มีโอกาสที่เขาจะรอให้ต่างฝ่ายต่างอารมณ์เย็นต่างฝ่ายต่างอารมณ์ดีแล้วค่อยมาคุยกันใหม่ เขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงสิทำไมจะไม่คิดถึงบางทีเรื่องราวหรือคำพูดที่ผ่านมาน่ะมันเป็นคำพูดด้วยอารมณ์ค่ะใช่เขาคิดถึงคุณแหละ มันเป็นความคิดถึง มันยังมีความหวังต่อกันยังมีความรู้สึกอยากจะไปกันต่อละแต่ว่าช่วงนี้เหมือนกับว่าถ้าอารมณ์ร้อนกันมากเกินไปก็ปรับความเข้าใจแบบ ต่อให้ต่อให้ฝ่ายอารมณ์เย็นกันก่อนดีกว่าไหมอืม เขาเขาอยากได้อะไรกับคุณคะ เขาอยากให้คุณใส่ใจอ่ะใช่เขาอยากให้เราเราแสดงความต้องการแสดงความรัก แล้วจริงใจค่ะความจริงใจคือสิ่งสำคัญสิ่งที่เขาอาจจะทนไม่ได้คืออะไรเขาไม่ชอบการโกหกการทำอะไรลับหลัง เขาไม่ชอบเขาไม่ชอบเขาอยากได้ความจริงใจ เขาอยากได้ความชัดเจนไม่ต้องแบบพูดจาอ้อมค้อมไว้บางคนแบบพูดจาดูดีแต่ความหมายมันคือความหมายเดียวกันนั่นแหละอืมโอเคไหม อ่ะในเดือนนี้อะไรจะเกิดขึ้น เดือนนี้ เบรกกันน่ะ บางทีความรักเนี้ยเกิดมาจากความหึงหวงค่ะ เดือนนี้ถ้าคุณรอใครอยู่ค่ะ คนคนนั้นจะกลับมาได้ปรับความเข้าใจ แต่ที่นิ่งเฉยไปก็ไม่ใช่ไม่ทุกข์ไม่ร้อนนะ ความรู้สึกของความรักอะมันยังอยู่ ความรู้สึกของความต้องการมันก็ยังอยู่ด้วย เออ ทีนี้เนี่ย ทีนี้เนี่ยก็อยากจะแบบ ในเมื่อเราไม่เข้าอกเข้าใจกันอะในเมื่อเราพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะในเมื่อเราตอนนี้เราเราไม่สามารถจะอธิบายหรือพูดอะไรได้เลยอะก็เลยอยากจะขอเวลาอยู่เงียบๆอ่าขอเวลาอยู่เงียบๆก่อน ขอเวลาทำใจก่อน ขอเวลาฟื้นฟูตัวเองก่อนอะไรแบบนี้มากกว่า จากที่มองในไพ่ไม่ได้เป็นอะไรที่รุนแรงค่ะ อาจจะมองถึงความคำพูดที่ทำให้เสียใจน่ะ รุนแรงการการพูด หรือว่าการคิดแต่จริงๆแล้วยังหรอก ยังเป็นอะไรที่ดีอยู่ ยังมีโอกาส แต่โอกาสของความสัมพันธ์ในใครบางคนนะคะ เน้นว่าใครบางคนที่ยังมีรักซ้อน มันดูไม่นิ่ง ดูไม่แน่ แต่มันก็ไม่มีสถานะ แต่มันก็ พากันไปได้ ถ้าไม่อีกฝ่ายไม่คิดเยอะ อืม คำแนะนำค่ะ คำแนะนำ คำแนะนำ โอ้ ไพ่ของคุณเป็นรักซ้อนด้วย ไพ่ของคุณเป็นรักซ้อน ไพ่ของความรู้สึกว่าการที่เราอยากมี เรามีกันและกันอยู่ เราอยากมีอ่ะ มันเป็นความทุกข์มากกว่าความสุข ไพ่ของความรู้สึกว่าในความเป็นจริงเราเนี่ยมีสิ่งที่แตกต่างค่ะ นิสัยที่แตกต่าง ฐานะ คนนั้นอาจจะไม่โสดก็ได้ ฐานะที่แตกต่าง สิ่งที่แตกต่างกันมีเยอะนะ มีเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะปรับ balance ก็คิดดีๆว่าการปรับ balance นั้น สามารถจะไปต่อได้ไหม สามารถจะทำใจอยู่ตรงนี้ได้ไหม เราควรจะอยู่ตรงนี้ไหม เราควรจะไปต่อไหม นั่นแหละสิ่งที่คุณควรทำ ใช่ บางคนอาจจะมีครอบครัวแล้ว คุณมีหรือเขาหรือเขามีหรือต่างคนต่างมี ถ้าคุณสองคนใครบางคนมีครอบครัวหรือต่างคนต่างมีครอบครัว บอกเลยนะสถานะแบบนี้ยังไงก็ยากค่ะ มันยังยากต่อไป เขาเรียกว่ามันยังยากต่อไป กับความสัมพันธ์นี้ ไม่ง่ายที่จะเดินต่อ ไม่ง่ายที่จะมีความสุขโดยแท้ทรู อ่า ถ้าอยากมีอ่ะไม่ได้เป็นอะไร แต่ถ้าอยากมีความสุขก็ยากอยู่นะ เออ นะจ๊ะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ